<laughs> ทักทายกันนะคะเนาะ ทุกวันนี้นะเราก็อยู่ที่ไหนนะคะเราก็เห็นกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราต้องได้ นะเขาเรียกว่าอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ตาทิพย์เนาะแม่แม่ FC จ๋าเหมือนตาทิพย์จริงๆทุกวันนี้นะคะ เราอยู่ไหนเราก็เห็นกันอย่างนี้ค่ะเหมือนตาทิพย์นะเขาเรียกว่าตาทิพย์สมัยปู่สมัยอันนี้ว่านะตาทิพย์นะคะ ตาทิพย์จริงๆ <laughs> คิดถึงก็มาทักทายได้ค่ะ แม่หอมขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาทักทายเยี่ยมเยียนกันได้นะคะเนาะ <laughs> คนแก่แล้วเนาะไอ้หอมมันก็แก่แล้วมีอายุเยอะแล้วนะคะแม่ๆเราแก่แล้ว มันขับรถขับรางไม่เหมือนตอนเรา ยังอันนี้ที่จริงแล้วแอดย่ารู้สึกไม่สบายมาตั้งหลายปีแล้วนะตั้งแต่อายุ50 อัพมานะคะตอนอยู่โคกหนองนาเป็นแอดมินให้ พี่มาตลอดใช่ไหมมองที่ใจเป็นใครเอ่ยบอกชื่อสิคะมองที่ใจเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนเด้อไหนอะเอ๊ะทำไมนะพี่หอมใส่นี่ไม่ได้ ใครเอ่ยมองที่ใจเป็นแอดมินพี่สาวตลอดใช่ไหมเอ่ยเอ๊ะทำไมพี่ตั้งไม่ได้เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะทำไมพี่ตั้งไม่ได้ พี่ตั้งแอดมินไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเด้อ ใครเอ่ยเดี๋ยวพี่สาวไปดูก่อนนั่นเห็นไหมไม่บอกชื่อจริงน่ะ ใช่ไหมใครเอ่ยใครเอ่ย <laughs> ดีน่าอ๋อสวัสดีค่ะคุณแอดดีน่าสวัสดีจ้าอ๋อดีน่า นะคะคนดีน่านี่เอง นะคะอ๋อคุณดีน่า แอดย่ายังไปดูคุณลุงอยู่นะเมื่อคืนคุณลุงอัน ไลฟ์สดนะคะเนาะท่านก็อารมณ์ลุงก็แบบเนาะ แอดย่าก็เข้าใจ แอดย่าเข้าใจทุกอย่างแอดย่ารู้อะไรหลายอย่างแต่แอดย่าไม่ว่าให้ใครแอดย่าก็ไม่อยากที่จะว่า แอดย่า ก็สงสารนะคะ นี่คุณดีน่าสวัสดีค่ะคุณดีน่าที่น่ารัก <laughs> โอ้ แอดย่าก็ดูลุงเมื่อคืนก็ไปดูคุณลุงอยู่นะคะ นี่แหละมันจะถูกใจกันทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ คุณลุงท่านเป็นคนตรงเหมือนแอดหอมนี่แหละ คนตรงพูดอะไรนะคะไม่ค่อยถูกใจคนหรอกนะคะเพราะพูดตรงๆ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก เหมือนกับท่านหนึ่งเนาะมันตั้งนานมาแล้วเนาะถ้าถามว่า คุณลุงก็เดี๋ยวแอดย่าลองใส่ไมค์ดูนะลองใส่ไมค์ดู ลองใส่ไมค์เนาะลองใส่ไมค์ไม่เคยใช้ไมค์เลย ลองใส่ไมค์ดูก่อนได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองใส่ไมค์ก่อนนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน